อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ก็ได้มีโอกาสมา วิ่งลองรันอีกวันหนึ่ง วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า วันสุดท้าย ปลายปี จะดี ก็เพราะเรา ตั้งชื่อยาวๆเลยนะครับ เหมือนเมื่อวานนี้ เมื่อวานน่าจะเป็นชวนคิดชีวิต สิ้นปีหรือปลายปี วันนี้ก็เลย อยากจะมา คุยเรื่องวันสุดท้าย ปลายปีจะดีก็เพราะเรา ทวนอีกทีแล้วกันนะฮะ ในชื่อเรื่องวันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยแบบสบายๆ แล้วก็หลายคนคงจะคิดถึงเรื่อง resolution ในปีหน้า ว่าจะทำนั่นทำนี่ โดยทั่วไปที่เห็นในอินเทอร์เน็ตหรือว่า ใน YouTube หรืออะไรต่างๆมากมายเนี่ย ก็จะมีเป้าหมาย เรื่อง เก็บเงิน ให้ได้เท่านั้นเท่านี้ซื้อของนั่นซื้อของนี่ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะโดยการส่วนตัว เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายของชีวิตแต่ละคน ถ้าคน เราเดินตามเป้าหมายแล้วมีความสุข มันก็แฮปปี้ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่โดยส่วนตัวก็อยากจะมาคิดว่า ไอ้การมีเงิน มีของได้ไปท่องเที่ยวไกลๆเที่ยวทั่วโลกหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ เป็นรางวัลกับชีวิต แต่ ถ้าบางคนคิดว่าการไขว่คว้าสิ่งนั้น แล้วไม่ได้ทำอะไรให้ระหว่างทางมีความสุขเลย มันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ เก็บเงินทั้งชีวิต รอเกษียณเที่ยวอย่างที่เคยพูดแล้วป่วย ไม่ได้ไปเที่ยว อยากได้รถ อยากซื้อนั่นซื้อนี่ เก็บเงิน ทนทุกข์ แล้วได้มา อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปอวดใคร เพราะอะไรอีกมากมาย หรือจองตั๋วไปเที่ยวรอบโลก ได้ไปเที่ยว แต่พอมาพิจารณาดีๆแล้วเนี่ย ได้ไปเที่ยวรอบโลก เราก็ไปเจอสังคม ที่เราอาจจะไม่ชอบ บางคนได้ไปเที่ยวอิตาลี ผมก็ได้มีโอกาสไป แล้วก็มีความสุขกับมันณตอนนั้นนะ ก็ขอบคุณเวลาโอกาสที่ได้ไป ไปเที่ยวอิตาลี เป็นความฝันเกือบทั้งชีวิต แต่ไปถูกขโมยของ ไปถูก จี้ปล้น ก็มีตามข่าวอีกมากมาย อยากจะบอกว่าบางทีไอ้สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราตั้งใจ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น ฉะนั้น เราลองมาทบทวนชีวิตแบบง่ายๆ แล้วทำให้มันมีความสุขในระดับหนึ่ง ไม่ได้บอกว่ามันเป็นสุขสุดยอดอะไร แต่แค่เราสุขอยู่กับมันได้ตลอด ไม่ว่าจะตอนตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วขอบคุณว่า เฮ้ย เรายังมีชีวิตตื่นขึ้นมาหายใจ คนอื่นบางคนนอนป่วยอยู่ คนอื่นหลายคนไม่รู้ว่าจะได้ตื่นขึ้นมาอีกไหม แล้วพร้อมกับลุกขึ้นมายืนได้ เดินไปห้องน้ำได้ คนอื่นหลายคนพิการเดินไปไหนไม่ได้หรืออะไร คือผมไม่ได้อยากจะบอกให้เปรียบเทียบ แต่อยากจะให้พิจารณาถึงความเป็นไป อันนี้คือชีวิตผมที่ได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ได้ลุกขึ้นจากเตียงได้ ได้ไปห้องน้ำล้างหน้าสดชื่น <coughs> ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้เมื่อวานที่ตัวเองปวดฟันหรือระบม แล้วอมน้ำเกลือมาตลอดอาทิตย์ดีขึ้น ขอบคุณที่ร่างกายทำให้เราดีขึ้น แล้วก็ออกมาวิ่งมืดๆตอนตีห้า แล้วก็ดีใจที่ได้มาทักทายกับรปภ.ได้มาเห็นคนขยัน คุณแม่ที่ผมวิ่งมาตลอดปีแล้วก็เห็นเขามากวาดถนน แล้วก็เคยเห็นลูกเขามาช่วยคุณแม่เขากวาด เขาก็ดูมีความสุขกับการทำงาน ทั้งๆที่ชีวิตเขาจะมีสุขหรือไม่สุขเราเราก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าแค่เรารู้ว่า เฮ้ย เขาออกมาทำงานตามหน้าที่มีระเบียบวินัย ตลอดระยะเวลาสองปีเกือบสองปี สองปีแล้วเนาะ ธันวา มกราอาจจะเกือบสองปี ที่เรามาวิ่งทุกเช้าประมาณตีห้าบ้างหกโมงเช้าบ้างเจอเขาบ้างไม่เจอบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเจอ เขาออกมาทำงานแบบมีระเบียบวินัย เราก็เออภูมิใจเหมือนกันนะ เราก็มีระเบียบวินัยในการออกมาวิ่ง ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ได้เห็นฟ้าสวยๆ ได้ถ่ายรูปมากมาย ได้ยินเสียงนก เสียงธรรมชาติ วิ่งเสร็จได้กลับบ้าน มีบ้านให้กลับ มีบ้านให้อยู่ มันอาจจะไม่ได้หรูหราใหญ่โต แต่มีที่คุ้มฝน คุ้มร้อน คุ้มหนาว แล้วเราก็ไปทำหน้าที่เรา หน้าที่ของงานการที่เราต้องทำ แม้บางวันอาจจะไม่ได้อยากทำเลย อยากจะไปเที่ยว แต่เมื่อเรามีตารางหน้าที่การทำงาน เราก็ฮึดทำกับมัน แล้วทำมันให้เพลิน ระหว่างที่เล่าเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆลองคิดถึงตัวเองว่าตัวเองทำอะไร อย่างผมได้มีเช้าออกมาวิ่งกลับไป ได้ทานอาหารเช้า อาหารก็เปลี่ยนไปทุกวันฮะ ทานง่ายๆ กาแฟดำสักแก้ว บางทีก็ไส้กรอก บางทีก็ซื้อของจากเมื่อวาน ภรรยาซื้อของจากเมื่อวาน จากตลาด จากอะไรมาทานกันง่ายๆ ได้ทานอาหาร ได้ดูข่าว พูดถึงข่าว จะว่าไปเราก็จะว่าติดบริโภคข่าวสารหรือเปล่าก็อาจจะใช่ ดูเรื่องเล่าเช้านี้ โปรโมทให้เขาหน่อย อยู่ด้วยกันมาเห็นเขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีหรือยังไง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปี ไม่น่าเชื่อ นี่ก็คือความมีระเบียบวินัยของลุงสรยุทธเขา ที่เขาทำอย่างนี้มา เขาเห็นว่าเขาแทบจะไม่มีวันหยุดเลย มีพักไป เขาเรียกว่ารับผิดรับชอบในเรือนจำอยู่สักปีกว่า นั่นก็คือประสบการณ์ชีวิตใน ยี่สิบ กว่าปีของเขา ซึ่งทำสิ่งที่ผิดที่พลาด แล้วก็ไปรับ อย่าเรียกว่ารับกรรมเลย เรียกว่ารับในสิ่งที่ทำมา แต่เขาก็ไปได้ประสบการณ์ใหม่ ซึ่งประสบการณ์นั้นเขาก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง มีการเปลี่ยนแปลงตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่เขาต้องตื่นเช้ามาทำข่าว แต่ในช่วงปีกว่านั้นเขาก็เข้าไปได้เรียนรู้ หยุดทำในสิ่งที่ทำมา แล้วก็ไปทำในสิ่งใหม่ อีกปีกว่ามาบอกเล่าเรา ส่วนเราเองก็ได้บริโภคข่าวสารจากเขาทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวดี ข่าวร้าย แต่ส่วนมากจะเป็นข่าวที่ หลายนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ แล้วเราก็เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบ เวลาเขาบอกเรื่องดีๆคนถูกหวย แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบว่าเราไม่ถูก ไปบอก ข่าวเรื่องอุบัติเหตุ เราอาจจะคิดโชคดีจังที่ไม่ใช่เป็นเรา หรือ ข่าวดังๆ The Icon แม่ตั๊ก หรืออะไรที่ผ่านมาช่วงปลายปี เราก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ หรือเปล่า ชีวิตหรูหราของคนหลายคนต้องจบลง แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำนะตอนนี้ ก็เห็นใจเขานะ อยากจะให้ทุกคนเห็นใจ ชีวิตคนผิดพลาดได้ แต่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่ง ที่จะแก้ไข วันนี้จะพูดเรื่อยเปื่อย นิดนึงนะครับ คิดว่าไมค์น่าจะถึงนะ ใส่ไว้ในหูแล้วก็พูดคุยไป ยาวๆนิดนึงในวันสิ้นปี ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินก็ขออภัยนะฮะ แต่อยากจะเดินบ้าง พูดไปยาวๆบ้างนิดนึง เราดูข่าวเช้า เราได้ทานอาหารเช้า แล้วเราก็อย่างผมเองก็ทำภารกิจ เรียกว่าเป็นภารกิจได้ไหมก็เรียกว่าได้นะ เป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย ที่เยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปีนี้ก็คงจะทบทวนแหละว่าผมทำอะไรบ้าง การได้เขียนบทความ ในแต่ละวันที่พบเจอ เพื่อตักเตือนบอกเล่าตัวเอง หรือ บางทีก็อยากจะเตือนคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีโอกาส ได้อ่าน หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาไม่ได้มีโอกาสได้อ่าน ก็อยากจะเตือน พ่อแม่พี่น้องที่คนที่มีโอกาสมาได้อ่านว่าชีวิตบางที มันก็ยาก มันก็ง่าย อยู่ที่เรามองมากกว่าว่าเราอยากจะมองมันยังไง นั่นก็คือบทความที่อยากจะทำ และสิ่งที่มาพูดตอนเช้าแบบนี้ ก็พูดทุกวันมา เขาเรียกว่า อี พี ใช่ไหม เป็นร้อยๆ นี่เกือบจะพัน อี พี แล้ว ก็อย่างที่เคยพูดหลายครั้งว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าเรียงลำดับความคิดตัวเองในแต่ละวันด้วย เพื่อเก็บเข้าไปไว้ในลิ้นชักความทรงจำ แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้การที่ออกมาพูดคือการระบายที่ดีแบบนึง คือการบอกเล่าทบทวน เตือนตัวเอง และถ้ามีโอกาสเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หรือชาวบ้านชาวเมืองได้ฟังเนี่ย ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ และบางทีก็ได้ inbox ขอบคุณมาก็ รู้สึกดีมากๆมันก็เหมือนกับเป็น two way เราบอกเล่าเรื่องราวไปมันมีการตอบกลับมา มันเป็นการขอบคุณซึ่งกันและกัน อย่างเรื่องการคำว่าขอบคุณเนี่ยผมก็ ใช้ไปเขียนหนังสือมากมาย เอ่อมีนักเขียนหลายคนหรือนักจิตวิทยานักแพทย์หลายคนบอกว่าไอการขอบคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าเรารู้จักขอบคุณ มันจะเหมือนกับผลสะท้อนกลับเราขอบคุณตัวเองเป็น เราขอบคุณคนอื่นได้ มันเหมือนการให้ อริยสัจสี่หรือพรหมวิหารสี่ มันเป็นการสอนอ่ะมันเป็นการ เหมือนกับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้เราแบ่งปัน เราจะ up skill ในการให้มากขึ้น ให้มากเท่าไหร่เราก็คงได้รับมากเท่านั้น พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยนะ ในแต่ละวันไม่ว่าเราจะทำอะไรทำงาน วันนี้เราจะเหนื่อย เราก็บอกตัวเองว่าบางทีเนี่ยการออกมาวิ่งอย่างผมออกมาวิ่งเนี่ยจริงๆถามว่ามันเหนื่อยมากกว่างานไหมเหนื่อยมากกว่าแต่เราอ่ะ อาจจะแยกแยะไม่ออกระหว่างคำว่าเหนื่อยกายกับเหนื่อยใจ ผมคิดว่าคนเราอย่างที่เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเหนื่อยใจมากกว่า แต่วิธีทำให้ถอดออกจากการเหนื่อยใจได้นะบางทีมันง่ายๆนะแค่วาง ปล่อยวาง อย่าถือบางทีเราถืออะไรไว้เบาๆนานๆมันก็หนัก ปล่อย มัน ให้อภัยเป็น เย็นได้มันอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องง่ายๆ เอจริงๆแต่ละวันพูดไม่นานขนาดนี้นะวันนี้พูดนะขอรวบรัดตัดความเลยแล้วกัน ในสิ้นปี ขออวยพรให้ทุกคน มีความสุข ง่ายๆเห็นอะไรก็มีความสุขได้ตื่นมีความสุขได้กินของ เผาไข่ดาวก็มีความสุขกินกาแฟชงที่บ้านก็มีความสุขคือพูดง่ายๆมีความสุขง่ายๆแล้วก็ทุกข์ ยากๆทำงานเหนื่อยก็ไม่ทุกข์ มีคนมาด่าว่า มีคนมากดดัน มีคนเข้าใจผิด ก็ไม่ทุกข์ ก็คือทุกข์แหละแต่ทุกข์ให้มันยากขึ้น ปล่อยวางให้เร็ว ปลงให้ง่าย อวยพร ทุกคน ตัวเอง คนใกล้ชิด แล้วก็สังคมนี้ นี่คือคำอวยพรสำหรับวันสิ้นปีที่ผมคิดว่าดี ย้ำอีกครั้ง สุขให้ง่าย ทุกข์ให้ยาก แล้วก็ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ก็ขอให้ได้ ตามสมเหตุสมควร เพราะว่าเราทำอะไร มันก็จะได้สิ่งนั้น แล้วก็ใช้ชีวิตในวันสิ้นปีให้ดี แล้วก็ พรุ่งนี้ ในวันต่อๆไป ก็ทบทวนตัวเองให้ดี แล้วก็มีความสุข ในทุกวัน แล้วเจอกัน ปีใหม่ครับ